ห้าร้อย เหรียญจะอยู่ในออสเตรเลียได้กี่วัน สวัสดีครับ ผมเดวิดบาริสต้าจากออสเตรเลียนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆใครที่จะไปเป็นบาริสต้าออสเตรเลียนะครับ เพื่อนฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเรามีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เรียกว่ากำลังเตรียมตัวเรื่องวีซ่านะครับ หรือน้องๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับของประเทศออสเตรเลียนะครับ อนุญาตให้นักเรียนนะครับ สามารถทำงานได้ สี่สิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยแค่ ยี่สิบ เองเห็นไหมครับเพื่อนว่านี่ข่าวดีสำหรับเพื่อนๆเลยนะครับ ผมว่านะครับรัฐบาลออสเตรเลียต้องการเงินเข้าประเทศอย่างมหาศาลครับเพื่อนๆมองอยู่นะครับ เรียกว่าเร่งรีบไปทำวีซ่ากันเลยนะครับเพื่อนสำหรับเงิน ห้าร้อย เหรียญนะครับเพื่อนวันนี้นะครับเดวิดอัดคลิปวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อนผมแอบไปดู Google มานะครับว่า หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับกี่บาทของไทยนะครับ ก็ไปดูมาแล้วนะครับ ยี่สิบ กว่าๆนะครับเอ้ย ยี่สิบสี่ กว่าๆนะครับเพื่อนก็ตีสักกลมๆง่ายๆเลยว่า ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆเห็นไหมใครที่กำลังจะไปเก็บเงินนะครับ หรือเก็บหอมรอมริบหรือไปใช้ชีวิตที่ประเทศออสเตรเลียนะครับเพื่อนก็ดูอัตราแลกเปลี่ยนดีๆนะครับเพื่อนสำหรับวันนี้นะครับ เราตีเอาง่ายๆเลย ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งเหรียญแล้วกันนะครับ จะได้คิดตัวเลขง่ายๆนะครับเพื่อนๆสำหรับ ห้าร้อย เหรียญนะครับ เราได้เงินที่กี่บาทต่อสัปดาห์นะครับ บางคนบอกว่า เห็นค่าเงินแล้วว้าวนะครับ เรามาคำนวณกันให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลยนะครับสำหรับนะครับเพื่อนๆเงิน ห้าร้อย เหรียญหรือ ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เราเอาไปคูณที่ ยี่สิบห้า จะได้ตัวเลขเท่าไหร่ ผมคูณมาเสร็จสรรพแล้วครับเพื่อนๆ เมื่อกี้แอบไปคิดมาแล้วนะครับ นี่ ยี่สิบห้า คูณ ห้าร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ติ๊ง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 โอ้โห เห็นไหมครับเพื่อน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เท่ากับ หนึ่ง สัปดาห์ เราสามารถใช้ชีวิตในประเทศไทยได้เกือบ หนึ่ง เดือนเลย แต่อยู่ในประเทศออสเตรเลีย เราใช้ชีวิตทำไมได้แค่ หนึ่ง อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ทำไมมันเป็นเรื่องเศร้าแหละอ่ะไม่ใช่เรื่องเศร้านะครับเพื่อนเรามาดูกันนะครับ ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรกันบ้างนะครับ หรือเพื่อนๆจะได้ไม่ตกใจนะครับ ว่าเงินตั้ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ต่อสัปดาห์ทำไมมันไม่เหลือเลยอ้าวเราเปิดเผยไปแล้วเหรออ้าวอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง ถ้าเราได้เงิน ห้าร้อย เหรียญต่อสัปดาห์นะครับเพื่อนเรามาแจกแจงกันให้เพื่อนๆดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ หรือชัดเลยก็ไม่รู้นะครับเพื่อนอ่ะถ้าเราทำงานนะครับ หรือได้รายได้ที่ ห้าร้อย เหรียญต่อสัปดาห์ เราจะมี รายจ่ายอะไรกันบ้างเห็นไหมครับเพื่อนเราได้รายรับแล้วแต่เรายังไม่ได้คิดรายจ่ายเลยเพื่อนๆไปอยู่ประเทศออสเตรเลียเพื่อนๆมีที่พักฟรีหรือเสียตังค์ครับ หลายๆคนก็อาจจะแบบว่าฉันมีที่พักฟรีนะครับแต่เพื่อนๆก็อาจจะต้องช่วยญาติพี่น้องนะครับในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ ฝรั่งนะครับเรียกว่าแตกต่างจากประเทศไทยที่ไม่ได้ให้อยู่ฟรีนะครับแต่ก็ต้องเรียกว่า ช่วยกันหารค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันมีความแตกต่างกันนะเอาผมเอาพื้นฐานนะครับของการจ่าย rate ค่าที่พักนะครับที่ standard ทั่วๆไปครับที่คนไทยนิยมหรือชาวต่างชาตินิยมกันด้วยนะครับเพื่อนอ่ะเรามาดูค่าบ้านกันนะครับเอา rate ที่แบบ soft ๆนะครับเหมือนว่าเพื่อนๆอยู่ในคอกหรือเล้าไก่เพื่อนงงทำไมอยู่บ้านเหมือนเล้าไก่เดี๋ยวมาอธิบายในคลิปอื่นนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับค่าที่พักของเพื่อนเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับต่อคนต่อสัปดาห์นะครับเพื่อนจะอยู่ที่โดยประมาณนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญต่อสัปดาห์นะครับเห็นไหมครับเพื่อนเราได้มาห้าร้อยเหรียญแล้วถูกหักออกไปหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเหลือเพียงแค่สามร้อยแปดสิบเหรียญเองโอ้ยังอุ่นใจยังพอซื้อกับข้าวได้เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนเดี๋ยวเขียนให้ดูเลยนะครับเพื่อนจะได้ไม่ลืมนะครับว่าเรามีห้าร้อยแล้วนะเอาห้าร้อยนะครับเพื่อน นี่ตั้งกลมๆไว้ก่อนนี่ผมเอาห้าร้อยตั้งกลมๆไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็ทำตามผมได้เลยนะนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามีค่าที่พักเนาะค่าที่พัก ค่าที่พักนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับเหลืออีกสามร้อยแปดสิบเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรหรือมันจะเหลือไหมนะครับ ค่าที่พักร้อยเหลือสามร้อยแปดสิบเองเยอะนะครับเพื่อนๆถ้าคูณยี่สิบห้านะครับเรามาดูกันครับว่าเราจะมีรายจ่ายอะไรกันบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆไปโรงเรียนเพื่อนๆจะต้องเสียอะไรครับ ค่าเดินทางนะครับอัตราเฉลี่ยแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญนะครับขึ้นอยู่กับที่พักของเพื่อนอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับจากโรงเรียนนะครับผมตีเอาตัวเลขกลมๆดีกว่านะครับ ค่า เดินทางนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับหรือรถบัสนะครับตีสักห้าสิบเหรียญนะครับเพื่อถ้ามีเกินเพื่อนก็ไปกินซูชิได้นะครับนี่อร่อยนะที่นั่นนะครับเพื่อน ร้อยเจ็ดสิบเหรียญแล้วครับเพื่อนๆจากห้าร้อยเหรียญเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย เพื่อนๆไปที่นั่นนะครับเพื่อนๆเป็นวีซ่าอะไรครับ นักเรียนนักเรียนทำไมครับเพื่อนๆนักเรียนจะต้องจ่ายตังค่าเรียนแล้วค่าใช้จ่ายค่าเรียนอยู่ที่เท่าไหร่เอาแบบง่ายๆสั้นๆง่ายๆเลยครับให้เพื่อนเห็นภาพก่อนนะครับโอ้โหมีค่าที่พักแล้วค่าเดินทางแล้วค่าเรียนเท่าไหร่นะครับเพื่อนต้องเก็บไว้เลยค่าเรียน ผมเอาเลขตัวเอาผมเอาประสบการณ์จากผมเลยนะตีเฉลี่ยแล้วนะครับสองร้อยถึงสามร้อยเหรียญนะครับที่เราต้องเก็บไว้นะครับเพื่อนผมเอาสักสามร้อยเหรียญกันให้เพื่อนเห็นตัวเลขแล้วแบบสะอึกอะสามร้อยเหรียญเลยนะ ฟึบนี่ โอ้โหดาวดาวดาวไว้ก่อนนี่นะครับเพื่อนเพื่อนจะต้องเก็บเงินสำหรับค่าเรียนไว้สามร้อยเหรียญต่อสัปดาห์นะครับเพื่อนๆถึงจะใช้ชีวิตต่ออยู่ที่ประเทศออสเตรเลียได้นะครับหลังจากค่าขายเงินหมดนะครับกรุณาขอเงินพ่อแม่นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นสิ่งไม่ดีนะครับอย่าไปจำนะครับเพื่อนๆสามร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับเพื่อนสี่ร้อยเจ็ดสิบเหรียญแล้วอ้าวเราได้ห้าร้อยเหรียญเหลือเท่าไหร่ครับเพื่อนเหลือสามสิบเหรียญ อือฮะ ผมคิดถูกไหมเนี่ยสามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบเราได้มาห้าร้อยเหลือสามสิบเหรียญเพื่อนๆ mark ไว้เลย เต็งเน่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 ง อันนี้คืออะไรครับเพื่อนๆสามสิบเหรียญสุดท้ายของเงินห้าร้อยเหรียญต่อสัปดาห์ อันนี้คือค่ากินนะครับค่าใช้จ่ายที่เพื่อนๆนะครับสามารถใช้ได้นะครับจากเงินห้าร้อยเหรียญนะครับวงไว้เลยดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นภาพชัดเจน ตุ้ง สามสิบเหรียญเพื่อนๆก็สามารถนะครับประทังชีวิตนะครับต่อสัปดาห์ได้นะครับท่านเพื่อนอยู่ที่พักบ้านไหนนะครับข้าวฟรีนะครับไข่ฟรีเพื่อนๆเลือกบ้านนั้นนะครับแล้วเพื่อนก็ไปซื้อผักซื้อหมูนะครับที่ตลาด Paddy Market นะครับอันนี้ผมพูดถึงซิดนีย์นะเพราะว่าเดวิดนะครับใช้ชีวิตอยู่ในประเทศซิดนีย์อย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนอยากได้ เงินมากกว่านั้นนะครับในการใช้ชีวิตในต่างประเทศนะครับเพื่อนๆต้องทราบก่อนนะครับว่านะครับในประเทศออสเตรเลียมีค่าใช้จ่ายที่แบบโอ้โหค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับทำรายได้มากกว่านั้นล่ะเพื่อนๆก็สามารถใช้ชีวิตนะครับได้อย่างสบายขึ้นนั่นเองถ้าอยากรู้นะครับเพื่อนอาจารย์เดวิดแนะนำเลยนะครับบาริสต้าออสเตรเลียช่วยเพื่อนได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนนี่ให้ความรู้นะครับเพื่อนเรียกว่าเราเอา rate ของวันที่สิบเจ็ดนะครับพฤษภานะครับมาเป็นตัวตั้งนะครับท่านเพื่อนไปวันไหนเพื่อนๆก็เอา rate ค่าเงินนะครับในวันนั้นคูณอีกทีนะวันนี้นะครับเพื่อนอาจารย์เดวิดนะครับเลยรีบลงมาอัดคลิปเลยเพราะมีน้องๆ inbox มาสอบถามกันนะครับเพื่อนก็เลยให้ความรู้กันเลยดีกว่านะครับนะครับท่านเพื่อนอยากได้ความรู้ดีๆนะครับก็ฝากเพื่อนนะครับติดตามนะครับเดวิด Center Frank ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook นะครับอาจารย์เดวิดนะครับจะมาให้คำแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อยากไปเป็นบาริสต้าที่ประเทศออสเตรเลียหรือเปิดร้านกาแฟในประเทศไทยนะครับท่านเพื่อนอยากได้กาแฟอร่อยอร่อยนะครับเป็นเมล็ดกาแฟจากดอยช้างนะครับเพื่อนตัวนี้ตัวนี้นะครับโลโก้สีน้ำเงินนะครับชงได้ทั้งร้อนและเย็นนะครับที่ลูกค้าหลายๆคนก็เอ่ยปากชมว่าเข้มหอมทุกๆคนเลยนี่เดี๋ยวจิบกาแฟกันเลยดีกว่า อ่าอเมริกาโน่จากดอยช้างแสนอร่อยแก้วนี้นะครับเพื่อนสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์เดวิดลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ